สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานนี้ อืม ถามกันมาเยอะมาก เยอะมากจริงๆ keyword อะไร จะลงลิงก์ตอนกี่โมง อันนี้ก็สามทุ่มสิบหกนาทีแล้ว สามทุ่มสิบแปดนาทีแล้ว เมื่อไหร่จะลงลิงก์ รับยังไง แจกจริงไหม พอเวลาบอกบอกว่า อ๋อ ทำไมไม่ดูล่ะ ก็ยังมีน้องคนนึงบอกว่า ก็ ก็เพิ่งกดติดตามไง ทำไมแอดไม่บอกเราว่าทำยังไง ก็เลยแอบสงสัยว่า เอ้า ทำคลิปบอกทุกอย่างแล้ว แต่ กลับกลับมาบอกว่าเราไม่ได้บอก ก็เลยรู้สึกว่า มัน มันยากเหรอคะ <laughs> กับการที่คุณดูคลิปแค่สองนาทีอ่ะ เพื่อที่จะแลกกับความรู้ของคุณน่ะ เออ วันนึกว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าคุณดูครั้งแรกจบ คุณเข้าใจ ครั้งต่อไปคุณ คุณแค่แค่รอเวลาแค่นั้นเอง มันไม่ได้ยากนะคะ ส่วนบางคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมไม่บอกทุกคลิปเลยว่าให้ต้องทำยังไง ทำยังไง ไปแบบไปค้นหาอย่างนี้งั้น คือ ความคิดส่วนตัวนะ อันนี้นุชออก ออกตัวก่อนเลยว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวว่า การค้นหาเพื่อนในไลน์อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วอีกอย่างนึง นุชก็บอกอยู่นะคะว่าในการค้นหาให้เราไปที่ตรงไหน ถ้าคุณดูคลิปจบแล้วถ้าคุณฟังแล้วถ้าคุณทำตามอ่ะ คุณ คุณ คุณน่าจะทำได้นะ มันมีอย่างเดียวที่คุณจะไม่ได้ก็คือ คุณไม่ดู คุณไม่ฟังแล้วก็คุณไม่ทำ อันเนี้ยคุณไม่ได้แน่ๆนะคะ ยังไงก็ ฝากดูนิดนึง ดูเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวของเราเอง ส่วนการแจกก็พูดตลอดนะคะว่ามันเป็นการแจกแบบสุ่ม จำนวนเงินที่ลงไว้ในคลิปไม่ว่าจะเป็นหน้าปกเองหรือแม้แต่ชื่อคลิปเอง รายละเอียดก็บอกอยู่นะคะว่ามันเป็นการแจกแบบรวม ซึ่งใน ใน ในหัวข้อในเขาเรียกอะไรในชื่อเออในชื่อคลิป มันกำหนดคำอยู่ที่หนึ่งร้อยคำไม่สามารถที่จะบอกว่าอ๋อวันนี้ฉันแจก wallet นะ วันที่เท่านั้นเท่านี้นะ วิธีการก็คือคุณให้ไปค้นหาที่ไลน์นะ แล้วก็แจกแบบรวมเออแจกแบบรวมนะ ประเภทการสุ่มนะ มีคนจะได้รับอยู่เท่านั้น มันไม่สามารถบอกได้ ก็เลือกใช้วิธีที่ง่ายแล้วก็สั้นอ่านแล้วเข้าใจ แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจนั่นก็คือคุณไม่อ่าน แค่นั้นเองง่ายๆเลย ส่วนในการค้นหา ในการค้นหานะคะ คุณก็แค่ไปมาที่ ไลน์ เนี่ยมาที่แอป ไลน์ ใครไม่มีไปดาวน์โหลดแอป ไลน์ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ เราก็ดาวน์โหลด ไลน์ เออดาวน์โหลด ไลน์ เสร็จก็มาในหน้าแรก เสร็จแล้วมาตรงนี้ ตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย นี่นะ หลังจากนั้นมาตรงแว่นขยายตรงนี้ เพื่อที่จะทำการค้นหา เสร็จแล้วก็ให้ใส่ ไอ ดี นี้เข้าไป ไอ ดี ที่จะใช้แจกก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ เสร็จแล้วกดตรงนี้ ตรงรูปแว่นขยายตรงนี้เพื่อทำการค้นหา หลังจากนั้นมันจะขึ้นชื่อแบบนี้ให้ เราสามารถกดเพิ่มเพื่อน หรือสามารถกดแชทได้เลย พอเรากดเพิ่มเพื่อนกดแชทเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดให้ แต่ถ้าคนที่กดแชทเลย มันจะไม่ขึ้นรายละเอียด คนที่กดแชทเลยมันจะขึ้นความว่างเปล่า ในขั้นตอนถัดไปก็คือการใส่ keyword ประจำวัน ซึ่ง keyword ประจำวันนุชจะมีบอกในแต่ละคลิปอยู่แล้วว่า keyword คืออะไร คุณดูคลิปคุณก็จะรู้ แต่ถ้าคุณไม่ดูคลิป คุณคิดว่า อ๋อ เขาแจก keyword ใช่ไหม ฉันจะใส่อะไรมั่วๆก็ได้ หรือพอเรากดมาเสร็จเรากดว่าทักครับ สวัสดีครับ อ่ะ ทักครับ เนี่ย มันจะขึ้นบอกเลยนะคะว่าเนื่องจากเราใส่ keyword ไม่ถูกต้อง เราใส่ก่อนเวลาหรือเราใส่ keyword ที่มันผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรามาอ่านตรงนี้ แต่ถ้าในทางกลับกันเราดูคลิปจบเราใส่ keyword ถูกต้อง มันจะขึ้นลิงก์ wallet ให้เรา เราก็อ่านนิดนึงว่ามันแจกวันที่เท่าไหร่ ซองจะเป็นการแจกแบบสุ่มไหม แล้วก็ลิงก์ของเราอยู่ตรงนี้ เราก็แค่กดที่ลิงก์เข้าไป แล้วก็ใส่เบอร์ wallet แค่นั้นเอง ง่ายที่สุดแล้ว ส่วนเวลาในการแจกแต่ละวันหนูจะบอกในคลิปเลยนะคะ ว่าจะแจกตอนกี่โมง คือขออภัยสมาชิกที่ที่ดูคลิปจบแล้วก็ต้องมานั่งฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกวัน อันนี้ขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่ามันยังมีคนที่ไม่ดูแล้วก็ไปก่อกวนหรือไปคอมเมนต์ถามคนที่เขาได้อะมันก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อคุณไม่ดูอ่ะ คุณก็ไม่ไม่ไม่น่าไปก่อกวนเขานะนะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงดูเถอะค่ะ ดูเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวของเราเอง หรือแม้แต่รายรายละเอียดใต้คลิปนุชก็บอกอยู่นะว่ารายละเอียดมีบอกในคลิปหมดแล้ว ดูนิดนึงจะได้เข้าใจ แต่แต่เลือกที่จะไม่ดูเลือกที่จะถามก็ก็ก็ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกวอลเล็ตประจำที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า เวลา เวลาที่จะแจก wallet ในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีใครดูจบแล้วก็สามารถไปรอเวลาแล้วก็ใส่ keyword เพื่อรับอั่งเปาฟรีได้ ใครไม่ทันก็รอในการแจกในครั้งถัดไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ